ตามองไม่เห็น
จ้ะ
ขาชาปวดหลัง
จ้ะ
ตามองไม่เห็นแล้วเดินมาไงเมื่อกี้เนี่ย
มันกว้า <laughs> จะว่าไม่เห็นก็ไม่ใช่
ตาฝ้าคือตาฝ้า
จ้ะ
ฝ้าฟาง
ฟาง
ต้องเขียนให้เข้าใจ ปวดหลังเหรอ
จ้ะ
ครับเอาให้หายทั้งนั้นเนาะ
จ้ะ
ตาฝ้าฟางเอาหายหลังดีกว่าเอาหายปวดหลังก่อนดีกว่าก้ม ก้ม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 ธรรมดา หายแน่นอนอยู่แล้วล่ะครับ ไหวไหม ไหวไหมครับ
ใช่จ้ะ
ไหวนะไหวมาขึ้นมา โทษครับ อึ๊บ โทษครับอึ๊บนี่ นะหายอย่างหลัง
ใช่จ้ะ
เห็นไหม หายง่ายๆอย่างนี้เอาตาทีนี้ครับ ตาฝ้าฟางนี่นะ ดูมันจะแจ้งจางปางเนี่ย พลังงานเนี่ยมันมหัศจรรย์มากครับ ตรงนี้พลังงานมัน นั่น เบาหัววูบเลยทีนี้ โทษครับ นั่น ลืมตาชิยายสว่างยังตา
สว่าง
ชัดเจน
ชัดเจนนะ
ว้าว โอ้โหวิ่งกลับบ้านได้แบบนี้ หายปวดหลังเลยนะ
<laughs> จ้ะ
แบบนี้ก็ต้อง 100% นะเห็น
จ้ะ
ประมาณ5 นาทีเองนะ โอเคเอาถือไป ชาวราชบุรีหมดหรือยังครับ
หมดแล้วจ้ะ
หมดแล้วนะไป ลุกเลย นะ